นี่ก็กำลังเป็นหางแย้ เดี๋ยวได้ลิ้มลอง รส ว่าอร่อย ตามที่เขาพูดคุยกันไหมนะครับว่า มูซานคิงมีรสชาติที่อร่อย สวัสดีครับวันนี้ผมลุงยุทธพาเที่ยวสวนก็พามาดูสวน ที่จริงๆแล้วเจ้าของเขาอยู่ที่บ้านคลองตะเคียนนะครับตำบลวังยางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกแต่พื้นที่ ที่ทำสวนนี่ก็อยู่ในเขตของตำบลวังหินนะครับเดี๋ยวจะพามาดูสวน มูซานคิงนะครับ จำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งหมดจากต้นก็รวมทั้งหมดนะ
ประมาณ 3,000
3,000 ต้นนะ
ครับ
โอ้มูซานคิงทั้งนั้นเลยตี
ก็มีหมอนทองประมาณ 50-60 ต้น
เอาไว้แจมไว้ลองเบิ่งซื้อ
ครับครับ
แต่ทั้งหมดนี้เน้นมูซานคิง
มูซานคิง
อายุ 4 ปีแล้วท่านบ่
มันมี4 ปี 3 ปี
ไอ้4 ปีนี้เขาเอาลูกได้แล้วท่านบ่
ก็ปีนี้ลองทำไว้ประมาณ500 ต้น
ปรากฏว่า
ก็เริ่มออกแล้ว
เริ่มออก
ครับ
อย่างตัวอย่างตัวนี้
เริ่มออกมา ให้เห็นเยอะแล้ว
โอ้อันนี้4 ปีวะที
ครับครับ บางส่วนมันเป็นลูกแล้วก็มีนะมันออกมาพร้อมกัน
มันพอมันเป็นไร่รุนเท่านี้
ครับ ข้างบนก็มีนะ
กำลังบานก็มีนะครับ
อันนี้ได้แต่งไปแล้วก็มีเห็นเด็ดออกแล้วก็มีเยอะไง
โอ้มีการแต่งการเด็ด
ครับ
ลองเบิ่งเนาะว่ามันอีติดให้หาบอเนาะมันอีโลนบอให้สลัดบอ
ครับครับ ทำไว้ได้500 ต้นก็ที่ออกดอกให้เห็นเป็นประมาณ200-300แล้วมั้ง
อันนี้ไงฮะนี่ก็รุ่นแรก เป็นลูกแล้ว มูซานคิง เขาเรียกว่าราชาแห่งความอร่อยของทุเรียน ก็แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนก็บอกว่าหมอนทองอร่อยกว่าบางคนก็ว่าหมอนทองไว้ที่หลังหลงหลินหลงลับแลไว้ที่หลัง มูซานคิงจะเป็นรสชาติที่อร่อย มากที่สุด ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ผมก็ปลูกเอาไว้ 4-5 ต้น จริงๆผมก็เอาต้นพันธุ์จากสวนนี่แหละไปนะครับ
นี่เนี่ยมันไหลออกมาเลยมัน นี่แล้วก็นี่ ไปนั่นมีหมดออกที่แขวนป้ายสีเหลืองๆนั่น
โอ้ที่ปลาสีเหลืองนี่มาทิ้ง
ครับผมทำไว้ไง
โอ้ถามมาละ โอ้เริ่ม โอ้กิ่งนี้เยอะ ยังใบคะแนงนี้ต้องเอาออกบอนะ
บ่ออกยังบ่แต่งเที่ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนโลให้มันออกมาหลายๆก่อน
ไหนขณะที่มันออกดอกนี่เรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำนี่ยังไงครับต้อง
ก็ให้น้ำ
ปกติ
ตลอดนะให้น้ำตลอด
ก่อนหน้าที่ออกดอกนั้นหักกากน้ำบ่
บ่กัก
ให้
ผมบ่กล้ากักมันบ้านเรามันอากาศมัน แห้งแล้งอยู่แล้ว
โอ้ต้องให้ตามปกติ
ให้ปกติเลย
แล้วปุ๋ยเด้
ปุ๋ยก็ให้ปกติ ปุ๋ยก็ให้ปกติ
ตอนสะสมอาหารอยู่หันส่วนใหญ่ให้ปุ๋ย ตัวใดล่ะ
ก็ใส่05234 05234
แล้วก็จังหวะที่กำลังเป็นดอกนี้ ได้ให้บ่
บ่ให้แล้วหยุดให้แล้วก็ฉีดปกติ
หยุดให้ แต่น้ำนี่ยังให้อยู่
ฉีดยาเชื้อราฆ่าแมลงตามปกติ
โอ้ที่ เขาว่าหมูซันคิงนี้เป็น ทุเรียนที่ทนต่อโรค ที่เจออยู่นะที่ประสบการณ์ที่เจอนี่มีอย่างไรมารบกวน
ก็มีพวกเพี้ยน่ะเยอะ
โอ้เพียนี่มันดูทั่วไปปกติอยู่แล้ว
เพี้ย ธรรมชาติเยอะเลยเพี้ยธรรมชาติ มันก็มีไฟท็อปแด้ธรรมดาปกติ อยู่เสลี่ยมปกติ
ก็แกะ โอ
มันก็มีเป็น
้
นานๆเจอต้นหนึ่งแล้วก็รักษาเอา
แต่ก็ยังว่าเนาะมันทุกอย่างมันก็ต้องไม่ว่าแต่ ผ่านไม่ยังเนาะมันก็เจอหมดแล้วเนาะ
ครับครับ
ก็ดูแลเอา เพียงใดพอได้รับคนนี้ตื่นเต้นป่ะปีแรก
เอ๊ยยังไม่รู้ว่าแย้บ่ได้เนี่ยลุ้นอยู่นี่ว่าติดบ่ติดเนี่ย
โอ้ยยังลุ้นอยู่เต้
ครับครับ
โอ้โห
ยังลุ้นว่านี่ติดบ่ติดเพราะดูแล้ว แต่ก็ดีใจแล้วที่เห็นออกดอก
ท่านผู้ชมส่วนนี้นะครับจริงๆแล้วเขาปลูกต้นคู่อยู่ข้างบนนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าโดยรวม เป็นยังไงเสียดายที่ผมไม่มีโดรนนะครับถ้ามีโดรนก็จะถ่ายโดยรวมให้ดู ชัดๆสวยๆนะครับแต่อันนี้ก็จะขึ้นไปอีกเนินหนึ่ง เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง จริงๆเขาปลูกต้นคู่รวมแล้วก็ 3,500 ต้นแต่ตอนนี้บางคู่มันก็ตายไป แม่นบอ บางคู่มันก็ตายไป ต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือต้นเดียว ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ในประมาณสัก 3,000 ต้น
แต่ถ้ามันบ่ทันกันส่วนใหญ่มันก็อีบ่รอดอ่ะต้นน้อยอ่ะ
ใน แมน
มันก็ออก
ในเนื้อที่ก็75 ไร่ ส่วนนี้ก็เรียกว่าเป็น หนึ่งเดียวในอำเภอวังโป่งนะครับที่มี เยอะที่สุดนะครับ มูซานคิง
นี่กำลังเริ่มออกเห็นไหมมันเป็นบางกิ่งออกมันออกไม่พร้อมกัน
มีปัญหาเรื่องน้ำในบ่อนั้นน้าแรงมา
เอ๊ก็ยังบ่ ตอนเอาลูกยังบ่รู้เลยว่ามีปัญหาบ่มีปัญหา
แต่ที่ผ่านมา
ครับบ่มีปัญหาก็พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะแม่นเบิดเลยที
ในออกเบิดในออกเบิดนะ
เขาทำไว้500 ต้นแต่ ผลออกมาไม่รู้ว่าจะติดทั้ง500 ต้นไหมถ้าติด500 ต้นเนี่ยผมว่าคิด เป็นตัวเลขโอ้โหหน่อๆเลยนะครับ
เนี่ยมันกำลังออกมันเป็นทุเรียนที่กินสุกได้มัน ลุกลนก็กินได้ไงบ่เสีย
มันบ่เสียเนาะ
ครับ
ก็คือหมอนทองเนาะ
เนี่ยมันออกหมดนะที่ผมทำไว้นะ
เนี่ยป้ายเหลืองๆนี่คือเขาทำดอกทำลูกนะครับทำดอก
ออกหมดเลยมันก็ว่าลุ้นอยู่นี่ว่ามันจะได้ลูกไหมกำลังเริ่ม
มันมีอยู่สวนหนึ่งสวนธนพรที่ซับเปิบนะครับแต่เขาก็ไม่มีมากขนาดนี้นั่นก็เริ่มออกดอกแล้ว
ไหลออกมาเรื่อยๆ
ก็ตาย
โอ้อันนี้มันตายมันเรื่องของเรื่องปลูกไว้มันรากมันลึกไง
ใช่ โอ้รากมันลึกเกิน
ผมเอาไมคโครมาถมมัน ไมคโครมาขุดสระนี่ไงขึ้นมาแล้วมันถม มันก็เลยตาย
เอ๊ะลูกหนึ่งเต็มที่ประมาณจักโหลในที่ท่ามนี้มาถึงว่าที่รู้ๆมาเพราะวันนี้ยังมีประสบการณ์เนาะ
โอ้ไหน 2 โลถึง2 โลครึ่งเนี่ยประมาณ
2 โลถึง2 โลครึ่ง
บ่เกิน2 โลครึ่งลูกมันนะ
ปีที่ผ่านมานี้ทางบ้านรักไทย อำเภอเนินมะปรางนั่นก็โลละ350กับส่วนนะพอข้ามมารับนะ แต่ถ้าลงแพงลงตลาดเราใน400-500เนาะ
ผมเคยขึ้นไปดูสวนเขาอยู่ ไปดูเลยไปศึกษาดูส่วนที่เขาประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ก็ไปเลาะดูเลยนำสเปอร์อะไรนี่ก็ไปดู
สเปอร์ก็ไปดูที
ครับไปดูส่วน วังหินนี่ก็ไปดูบนเขานะใครก็ไม่รู้
ของในซอบ
ผมขึ้นไปดูอยู่บนเขาอ่ะที่มีหินในไร่นะ
เนื้ออ่างนะ
ผมเคยขึ้นไปดู
อันไอ้หมอนทอง
ก็ไปเลาะดูว่าส่วนไหนที่มันพอได้มาดูพื้นที่
แล้วส่วนน้อยของเขานี่หินแบบนี้เลยนะ
ครับเห็นแล้ว
ที่ขึ้นจากส่วนใหญ่ไปอ่ะ
ผมเห็นแล้ว
ปีนี้เขาลูกแล้วนะติดลูกแล้ว ติดดอก
ปีกายหรือปีกายนี่ว่าที่ขึ้นไปแล้วลูกเต็มล้นอ่ะ
<laughs>
แต่ล้นหมดนะ
โลนเบิด
ครับ
อ่ะยังไงก็ขอบคุณละลายเด้อพามาเบิ่งเด้อครับครับครับ
ครับผม ครับครับ
เจ้าของเขาบอกว่าโซนนี้ อายุ3 ปีนะครับ3 ปี การดูแลรักษาก็เป็นไปตามปกติ ดินก็จะเป็นดินลูกรัง แต่งกิ่ง ทำให้ต้นมันโล่ง กิ่งโล่งๆรับอากาศแสงแดดอะไรได้ดี การทำทุเรียนนี่ค่อนข้างจะ ยากพอสมควรนะครับ ยากพอสมควรถึงยากมากๆอย่างผมนี่ยอมรับเลยนะครับยากมากๆ คนที่ทำสวนทุเรียนประสบ ความสำเร็จก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ แต่บางคนก็ ล้มเหลว ล้มเหลวนี่ไม่ใช่ว่าการบำรุงรักษา ทางน้ำทางปุ๋ยนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำเขาไม่ให้ ตกบกพร่องแต่ที่ ล้มเหลวก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอพวกโรค ก็มีหลายโรคด้วยกันนะครับ พวกเชื้อรา แต่ที่ สาหัส จริงๆก็คือ ด้วง บางสวนนี่หมดเลยนะครับหมดยกสวนเลย นี่ผมอยู่ทางนี้ผม ถ่ายขึ้นไปข้างบนนะครับ บนโน้นที่เห็น หลังคาเล็บๆอยู่ อันนั้นเป็นสันเขานะครับลงไปอีกนะครับไม่มีเพียงเฉพาะที่เรามองเห็นนะครับ คือ 3,000 กว่าต้น75 ไร่ อันนี้ขึ้นมาบนนี้เพื่อให้เห็นทางด้านนี้ ทีนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวจะไปถ่าย ต้นที่เขาปลูกก่อนนะครับอยู่ข้างบนนู้น ค่อนข้างจะงาม ส่วนนี้ก็มีสระน้ำอยู่หลายลูกนะครับเท่าที่เห็นตรงนี้ก็มีอยู่2ลูก และอยู่ข้างบนนั่นอีกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีแผงโซลาร์เซลล์ เจาะบาดาล เพราะว่าอันดับแรกๆต้นๆเลยสำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำนะครับ เดือนนี้เป็นเดือน มกราคม 2568 น้ำยังพอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วงเดือนมีนาเมษาไม่แน่ใจว่าน้ำจะ แห้งเหือด พอที่จะ ให้กับต้นทุเรียนพอไหมนะครับ แต่ส่วนนี้เขามีน้ำสำรอง อยู่อีกที่หนึ่งนะครับดึงน้ำแต่ก็ค่อนข้างไกลหน่อย ก็ต้องลงทุนเรื่องน้ำมากมายนะครับการทำสวนทุเรียนยิ่งทำเยอะ เรื่องน้ำก็ต้อง ทุ่มเทเยอะด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาข้างบนนะครับ บนสวน นี่ก็มีสระอีก2ลูกกำลังสูบน้ำ ตรงนี้เขาเรียกว่า โซนนี้นะครับเป็นต้นคู่ ทั้งหมดเลยนะครับแต่ที่มองเห็นมีต้นเดียวๆ ก็ต้นที่เป็นปลูกคู่กันก็ตายมั่ง เสียหายบ้างนะครับ มันก็ไม่เสมอไปอันนี้ก็จะเป็นต้นคู่ที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ทั้งคู่เลยนะครับแต่ละ กอ นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วเช่นกันนะครับ สังเกตดูนะครับถ้า ที่เดี่ยวๆในอย่างเงี้ยมันจะเรียกว่าเดี่ยวก็ได้นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์เลย ต้นใหญ่ กิ่งใหญ่ ต้นคู่นี้มันก็จะต้องแต่งกิ่ง ที่อยู่ชิดกันไม่ให้มันชิดกันนะครับต้องแต่งกิ่ง แต่เขาว่าคำนวณออกมาแล้วว่าต้นคู่ในพื้นที่นะตรงหลุมเดียวกันเนี่ย มันถ้านับจำนวนกิ่งมันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าต้นเดียว ถ้าต้นเดียวๆสมมติว่ากิ่ง มีอยู่20กิ่งนะครับมีต้นคู่ มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก นะเขาคำนวณออกมาเขาเลยปลูกต้นคู่ห่างกันก็ราว1 เมตร นี่ก็กำลังเป็นหางแย้ เดี๋ยวได้ลิ้มลอง รส ว่าอร่อย ตามที่เขาพูดคุยกันไหมนะครับว่า มูซานคิงมีรสชาติที่อร่อย อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ยังไม่เคยกิน อยากจะลองแต่ที่ผ่านๆมาก็กิน ที่คุ้นชินอยู่ก็มีหมอนทอง หลงหลินหลงลับแลนี่ก็ลองแล้วนะครับก็อร่อยไปคนละแบบ อย่างมูซานคิงที่ยังไม่ได้ลองลิ้มชิมรส เดี๋ยวปีนี้คงจะ ได้ลองชิมนะครับจะมาขอซื้อเข้าไปชิมสักลูกหนึ่ง ลูกมันไม่โตนะครับไม่เหมือนหมอนทองลูกนึงก็3 โล 4 โล 5 โล บางลูกก็ 6-7 โลก็มี แต่มูซานคิง ก็จะอยู่ในเกณฑ์อย่างที่เจ้าของเขาบอกนะครับ อยู่ในเกณฑ์2 โลถึง2 โลครึ่ง อันนี้ต้นคู่นะครับเนี่ย ที่เขาผูก แผ่นเหลืองๆไว้นี่เขาบอกเขาเอา เขาทำดอก ก็เป็นปีแรกนะครับอายุครบ4 ปีเป็นปีแรกก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่ายัง ได้เห็น โฉมหน้าของดอกแล้วนะครับส่วนที่จะติดลูกหรือไม่นั้น หรือติดน้อยติดมากก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับ เนี่ยทำทุเรียนมันก็ต้องอยู่กับสวนทุเรียนอยู่ประจำนะครับเว้นว่างไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็ เป็นการตัดแต่งกิ่งแขนง จุดประสงค์ก็คือ หนึ่งไม่ให้มันแย่งอาหาร เอาแขนงออก อาหาร น้ำอะไรต่างๆก็ไปเลี้ยงไอ้กิ่งที่เราเอาไว้และอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ กิ่งใบอะไรมันโล่งๆรับแสงแดดรับอากาศได้ดี บางต้นก็งามดีนะครับบางต้นก็ อย่างที่เห็นนะครับทรุดโทรม อย่างเช่นต้นนี้ไม่รู้ว่าโดน อะไรหรือเปล่า นะโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเบียดเบียน ครับโดยสรุปแล้วว่าสวนนี้มี 3,000 ต้นนะครับตอนนี้แล้วก็มีเนื้อที่ 75 ไร่แล้วก็อายุ 4 ปีก็เป็นการทำดอกปีแรกนะครับส่วนจะติด ลูกขนาดไหนนั่นค่อยลุ้นกันอีกทีนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอติดตามชมนะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวสวนไหนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ชมมาจนจบ สวัสดีครับ